โอเคครับ ก็ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเกม Roblox Map Tower Defense Simulator นะครับผม ก็เป็น อี พี ที่ สี่ แล้วเนาะที่เราจะมาเล่น คือตัวเราก็เหมือนเดิมนะ ก็หลังจากผมได้ลง อี พี พิเศษไปเนาะ ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับผม มันเป็นอีเวนต์มาใหม่นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันได้ของขวัญหรืออะไรอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่มันมี quest ให้นะนี่ ตัวทุกอย่างก็อยู่เหมือนเดิมเงินก็ไม่ได้ขยับไปไหนนะ เพราะผมก็ไม่ค่อยได้เข้าเนาะ จริงๆผมจะซื้อนี่นะ สองร้อยห้าสิบ เฮ้ย ใครตันนะ เอ้ยมี สองพันห้าร้อย ขอโทษครับ สองพันห้าร้อย เนาะ อันนี้มันเหมือนเป็นรถรถถังนะ ปล่อยมาจากฐานเราอะครับ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ Let's go โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าเลือกด่านที่เราจะเล่นแล้วนะครับผม เห็นไหมเมื่อ อี พี ที่แล้วที่ผมแพ้ไปก็คือผมเล่นด่านสามดาวนะ เป็นแบบนี้นะสามดาว นี่จะเป็นด่านง่ายสุดก็คือหนึ่งดาวนะครับผม แล้วก็สองดาว สองดาว แล้วก็สามดาว แล้วจะเล่นให้ดูนะครับว่าด่านหนึ่งดาวมันง่ายขนาดไหนเนาะ กดไปเลย นี่คือเลือกด่านไปแล้วนะ แล้วกด ready โอเค ผมก็เลือกเป็นทั้งด่านของ easy mode นะครับ ด่านของ easy mode เนาะ เพราะว่าตั้งแต่เราอัดคลิปมาเนี่ย เรายังไม่เคยชนะเลยเนาะ สักแม้แต่คลิปเดียว เออ ผมก็จะไล่ไปเลยนะ easy normal ไป hard อะไรอย่างนี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราวางตัวก่อนเนาะ คือด่านนี้มันเป็นด่านที่ง่ายนะครับผม วางก่อนเลย อัพไปหนึ่งทีเนาะ เป็นหัว sniper ของเราเองนะครับผมตอนนี้แล้วมันมีแค่ ง่ายๆแต่ผมว่าด่านเขาออกแบบมาสวยเนาะแต่ละด่านอะมันนี่เป็นเหมือนห้องโอ๊ย ไม่มีอะไรนะครับคนดูเมื่อกี้ นาฬิกาปลุก คือผมจะไปเล่น airdrop นะ FiveM อะผมจะไปเล่น airdrop ผมกลัวลืมเวลาไงสี่ทุ่ม <coughs> โอเค เดี๋ยวเราทำฟาร์มกันก่อนเนาะตอนแรก คือผมมองว่าด่านเนี้ยผมเคยเล่นแล้วนะ แต่ผมไม่ได้อัดคลิปเนาะ ผม skip ไปนะเพื่อความรวดเร็ว เดี๋ยวผมเล่าก่อนนะด่านนี้คือผมเคยเล่นแล้วเนาะ แต่ผมไม่ได้อัดคลิป เพราะว่าตอนนั้นนะผมมาเล่นเก็บเงิน จะซื้อตัวซื้ออะไรอย่างงี้แหละเนาะ ผมก็เลยไม่ได้อัด แต่ว่าผมชนะนะด่านนี้ผมจำได้ แต่ผมก็เล่นหมด easy นี่แหละ แต่ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะ ชนะง่ายกว่าตาที่แล้ว ใช่ไหมละ ชนะง่ายกว่าตาที่แล้วเนาะ เพราะว่า ผมมีตัวนี้ไง Hunter คือนักล่านะครับผม damage มันโคตรแรง แล้วก่อนผมใช้ตัวนี้ sniper กับ ไอ้น่ะ Soldier ครับผมทหาร damage มันเบาเนาะ แต่มันยิงเร็ว ยิงเป็นชุด ทำฟาร์มมาเลยตอนนี้ โอเค ไม่มีตังค์นะ รอ คือค่อนข้างที่จะไว้ใจได้นะ เพราะว่าผมชนะเคยชนะมาแล้วเนาะ แต่ก็แบบถ้าผมคีโมไปเยอะอะไรอย่างงี้ แล้วมันจะมันแพ้ขึ้นมานี่ก็ เอาเรื่อง เป็นเรื่องนะ เป็นงั้นนะ <laughs> skip เลยเนาะมันน่าจะ easy อ่ะคนดูไม่กล้าในเกมว่ามันเยอะนะ ผมก็กลัวเหมือนกันเพราะทหารเราก็ยังไม่ได้มีแค่เยอะขนาดนั้นนะมีแค่สองคนเนาะเดี๋ยวเรารอสักพักนึงแล้วกันนะครับคนดู รอให้มันแบบ มันเหลือน้อยก็เนี่ยแต่ตัวแบบไม่ได้เลือดเยอะเนาะเดี๋ยวเรายิง รอให้มันเหลือนิดเดียวเคผมไม่ต้องเล่นแล้วนะไอ้ดรอปเขางดเนาะเฮ้ย อันนี้คีโมเยนจะแพ้แล้วนี่มาเลย มาแล้ว ทันสวย เกือบนะคนดู ใจหายหมดเลยโอเคเราไว้ใจได้นอกแผงหลังเราก็มีแล้วนี่สองตัวนี่เห็นไหมสองตัวแล้วก็ ตรงนี้ก็มีแล้วว่าเราควร up sniper ไปดีกว่า เฮ้ยไม่มีตังค์จริงๆอะมันต้องวางแถวนี้ไว้คนดูตรงเนี้ยบริเวณน่ะ บริเวณตรงเนี้ยรัศมีตรงเนี้ย คือจุดที่อยู่ตรงกลาง มันเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นพื้นที่ที่ ได้เปรียบอะครับผมกลัวมันผ่านไม่ได้ว่ะคนดู คือมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะนี่มันเยอะนะนี่ เฮ้ยพวกนี้ก็เลือดแบบสิบสี่อะไรเงี้ยเยอะมาก เลือดทีละสี่ยิงนะแต่เนี่ยทีละตายเนาะแต่แค่เราตีสองปีเราตีนานไปหน่อยเออคนดูเดี๋ยวผมจะเนี่ยนะเขาเรียกว่าอะไรลงแบบ map อื่นด้วยเนาะเพราะว่าผม มองว่าเล่น map เดียวมันน่าจะ จำเจเกินไปอะไรอย่างงี้อาจจะคนดูจะเบื่อกันได้เนาะเดี๋ยวผมจะไปเล่น map อื่นเล่นอะไรอย่างงี้ด้วยหา map อื่นหรือเกมอื่นเล่นเนาะ ถ้าใครมี map แนะนำหรือเกมแนะนำก็แนะนำมาได้นะครับคอมเมนต์มาเลยนะคอมเมนต์มาผม next เลยเนาะเพราะว่าบอสก็ไม่ได้น่าจะแบบน่ากลัวอะไรวางอันนี้ก็ easy แล้วนะวางสักสองตัว อี พี boost ด้วย boost อี พี ว่ะคนดูผมก็จะเวลเยอะขึ้นเนาะ ผมก็จะสามารถแบบไปเล่นโหมดอื่นได้อะไรอย่างงี้ได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเพราะว่าผมก็จะกลับมา run แบบจริงจังละนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงจังกี่โมง <laughs> แต่กลับมาจริงแต่กลับมาจริงก็ผมเริ่มแบบ นี่ละแต่ผมจะลงแบบ อัดไว้แล้วก็ลงไว้ล่วงหน้าเนาะ ให้มันแบบลงลงเองอะ เพราะว่าแบบพวกนี้ผมใกล้สอบละ แล้วจะอัดไว้เยอะๆเยอะๆแล้วก็ลงทีเดียวนะครับผม ดองไว้ลงทีเดียวเนาะก็ถ้าแบบมันจะมีบางช่วงที่โดนตัดไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจเนาะเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรมันอาจจะเป็นช่วงแบบ dead air อะไรเงี้ย airtime นะครับผมเลยตัดทิ้ง ผมไม่อยากให้คลิปมันเงียบเนาะ ผมก็อยากเพราะตอนนี้ผมก็พยายามพยายามแบบ ฝึกพูดอยู่เนาะฝึกพูดให้มันคล่องพูดให้มันอะไรเงี้ยพูดมากขึ้นมันก็เป็นเป็นผลดีกับผมเลยเนาะแล้วก็แบบ ในการทำ YouTube ในอนาคตแหละ ยิ่งพูดเยอะก็แบบ มันก็มีเรื่องให้พูดเรื่อยๆอะแต่ผม ผมไม่ได้มีเรื่องให้พูดเรื่อยๆไงเข้าใจไหมแต่ถ้าผมหาเรื่องให้พูดได้มันก็ดีผมก็พยายามเหมือนตอนนี้พยายามพูดแบบทั้งคลิปอะไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดไปเรื่อยพูดไปเปื่อยเนาะแต่ผมว่าคงจะ easy แหละบอสสองตัวก็ไม่น่าแบบนี้ละเดี๋ยวเราเราวางมือระเบิดไว้เลยตอนนี้เดี๋ยวผมเน้นทำฟาร์มไปก่อนเนาะเอายังไงเดี๋ยวแบบเอาตัดไปทีตอนผมทำฟาร์มไปเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเนาะบอสมาแล้วนะคนดูโอเคคือตอนนี้บอสมันมาแล้วนะ เป็น slow บอสเนาะตัวเดิมนะครับเลือดก็พันหกเนาะ ผมคิดว่าน่าจะแบบน่าจะแบบคุ้นชินกันอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวผม ฟาร์มต่อไป ตอนนี้ฟาร์มก็ถึงขนาดนี้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวก็เพิ่มมาประมาณนี้แล้วเนาะ ก็น่าจะชิลนะผมมองว่าอย่างนั้นไม่น่ายากครับสำหรับบอสตัวนี้ที่เลือดพันหกดูเลือดมันไหลดิโอ้โหเลือดมันไหลแบบปั๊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 บคือผมจะไม่ใช้นี่เลยนะเพราะรู้สึกว่า damage มันเบาครับ มันเปลืองสล็อตที่เราจะวางอะนะ บอสนี่มานะครับ Hidden Boss นะครับเป็นบอสล่องหนเนาะ เดี๋ยวเรา next wave เลย มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับเนาะ คือถ้าใครดู อี พี ที่แล้วนะครับ เป็น Hidden Boss เนาะ เอ้ยไม่ใช่ Hidden Boss อะไรไม่ใช่ เป็น Event นะ E เป็น อี พี พิเศษนะครับ อีเวนต์เนาะ ผมอยากได้ตัวพวกนั้นมากเลย พวกแท็บ พวกแบบตัว minigunner นะครับผม โอ้โหมันแบบปืนไฟอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มันแบบ มันเท่นะ มันเท่แล้วมันก็แบบ damage มันคือแรงเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องเล่นไปเลยก่อน เอ้ย เราอันนี้ก่อน ทำฟาร์มทำฟาร์ม wave สิบเก้าแล้วนะครับ ก็คือด่านนี้มันจะจบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะจบประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค อัพตันไปหนึ่งตัวก่อนเนาะ ให้ damage มันแรงไปก่อน เพื่อสองร้อยสิบก็ไม่ใช่ปัญหา ตาย แต่ตัวนี้สิเลี้ยงเหลือพันหกอยู่เลย มันอย่างเยอะคนดู อย่างเยอะ เอาไปก่อน เพิ่ม damage ไป พันเก้าเพิ่มไป มีสิบหกน่าปัญหาอะไรเยอะ เรา next wave เลยดีกว่าคนดู เราเอาเงินไปปลูกต้นไม้ดีกว่าเนาะ ปลูกต้นไม้ปุ๊บเราก็มาอัพทหารเลย คนสุดท้ายนี่ อัพไป อัพไปให้มันเก่ง จัด ตำแหน่งก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจัด เอ้ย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  เดี๋ยวเราจัดตำแหน่ง วางให้มันครบสี่สิบตัวแล้วก็ไล่อัพทีเดียวเนาะ ผมว่าน่าจะประมาณนี้ ก็คืออย่างน้อยถึงเราไม่ได้อัพมันนะครับ แต่มันก็ช่วยเรายิงเนาะ damage ก็ไม่แบบ damage มันก็แรงนะพวกนี้ผมก็รู้สึกว่าโอเคหน่อย ถ้ามันถ้าเรายังลืมอัพหรืออะไรอย่างงี้ไปครับตัวสุดท้ายโอเค ผมไล่อัพก่อนนะคอนโดไปนะ อัพให้มันแปดร้อยอัพไม่เกินแปดร้อยเนาะคอนโดให้มันระยะเพิ่มหน่อย แล้วให้ damage เพิ่มมานิดนึงแล้วกัน แต่ตอนนี้เราไล่ไล่อัพไปก่อนเนาะ คือมันใกล้จบ wave แล้วอะคือมันใกล้ wave ยี่สิบห้าแล้วเนาะคอนโด wave ยี่สิบห้านี่คือจบแล้วนะ โอ้ยลั่นลั่นลั่น แล้วนี่เลย ใน wave เลย easy อยู่ละ โอเคครับ อันนี้จะมันมันน่าจะมาแล้วนะบอส ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ก็คือต้นไม้แล้วเนี่ย ผมจะพูดยังไงดีเราแบบ มันในนี่อ่ะคอนโด คือมัน อืม มันเป็น มันคือ มันโหมด easy อะครับผม มัน มันแบบ ยังไงดีอะ wave เห็นไหมครับ wave มันแค่ยี่สิบห้าเอง มันคือไม่มีโอกาสที่จะแบบเด้งเงินให้เราเยอะขนาดนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นขายครับรออะไร ขายเลยขายหมด คือตอนนี้เดี๋ยวถ้าใครแบบยิงไม่ถึงใช่ไหมตัวนี้นะครับ ยิงไม่ถึงแล้วผมก็จะ ขายทิ้งเนาะ มาอัพ มา มาอัพหรือซื้อตัวข้างหลังแทนเนาะ เพราะผมว่ามันจะปืนน่าจะเป็นประโยชน์กว่าที่ปล่อยไว้เฉยๆ คือแป๊บเดียวนะครับมันจะตายละโอเคเราอันนี้เลยขายเลย ขายแล้วเรามาอัพเลยซื้อดีวะ อัพเลยแล้วกันนะให้ damage มันแรงขึ้นเนาะ ถึงซื้อแล้วก็ซื้อได้นี่เออซื้อไป อ่าฮะ เรียบร้อยนะครับ อี พี นี้ก็ชนะแล้วเนาะดูเงินกันดีกว่าครับว่าได้เท่าไหร่สามร้อยนะครับชนะได้แค่สามร้อยเนาะก่อนก่อนจบเนาะเดี๋ยวเรามานี่ดีกว่าอ๋อมันเป็นไงนะ ก่อนจบเรามาหาซื้อของดีกว่าผมมองว่าน่าจะ ซื้อนี่ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมซื้อนี่เลย ปั๊บ confirm แล้วมาแทนในตัวนี้ ผมเอานี่ออก ผมเอาอันนี้ออก อันนี้คลิปแล้วก็ ใส่นี้ไปแทนเนาะครับ นี่อย่างงี้ แล้วใครนี่พ่อหนุ่มกล้ามโตโอเคครับคนดูก็ สำหรับ อี พี นี้เนาะก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าใครอยากให้เล่น map อะไรหรือเกมอื่นๆนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจเนาะเพราะผมจะกลับมาแล้วจริงๆละเดี๋ยวผมจะมีตอนนี้มีแบบหนึ่งที่ผมจะไปเล่น แล้วจะลงน่าจะลงแบบผมน่าจะลงคลิปแบบวันเว้นวันอ่ะอ่าคลิปเดี๋ยวน่าจะได้ดูอีกวันหนึ่งนะคลิปคลิป ของอีกแบบหนึ่งเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรละก็เจอกันครับบ๊ายบาย